ทุกคนดูค่ะ วันนี้ได้เก็บผักอีกแล้ว นี่ ผักป่านะคะ วันนี้พี่เลนไปตกปลาด้วยเนาะ คงจะได้ใส่ต้มส้มปลานะทำเป็นต้มส้มปลา เพราะว่าผักอันเนี้ย มันเปรี้ยวนะ คือช่วงก่อนเนี่ยหายไปพักหนึ่งแล้วเนาะ หายไปพักหนึ่ง เพราะว่าฝนมันไม่ตกเนาะ มันไม่ออกยอดค่ะ อันนี้นะ ดู ตอนนี้ก็ออกนะ ออก เพิ่งออกมานะ ดูท่าแล้วเพิ่งออกมา แต่ว่า มันยังมันไม่เยอะนะ มันไม่เยอะ อืม นี่ พอแบบ มีให้เก็บกินได้นิดหน่อย นี่ นะ นี่นะคะ นี่ นี่ยอดไม่ค่อยอวบเท่าไหร่เมื่อกี้ทางโน้นอวบ นี่นะ ดู อ่า ที่ไหนอีก โอ้ย ที่นี่ก็มี ดูค่ะ อืม นี่นะ นี่ ตรงนู้นเลย เดี๋ยวไปถึงตรงนู้นก่อน นี่ มันมี มันมีขาวๆด้วยอ่ะ มันคือเพีย เพียหรือเปล่า เออ ไม่เป็นไรเราล้างได้ นี่ เล็กๆ เล็กๆก็เอาเด้อ ขาดแคลนเด้อ อยากกินตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้มาทางนี้นะคะ ช่วงนี้ เพิ่งได้มานะคะ นี่ ที่ เป็นตอนะคะ เป็นแบบพวกนี้นะ ถามว่าใครมาเก็บกินหรอ ไม่มีนะ ในป่านี้ก็มีแต่พี่เท่านั้นแหละค่ะที่มาเก็บนะ แต่ว่า มันมี อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เป็นคู่แข่งของพี่คือน้องกวางนะคะ อันนี้มันเป็นผักของกวางนะ น้องกวางชอบกินมากค่ะทุกคน ผักอันนี้นะคะ อืม พี่ก็มาแย่งอาหารของกวางนะคะ น้องกวางนะ นี่นะ นี่คือ พวกนี้นะคะ ก็คือน้องกวางแทะหมดนะ นี่นะ ยอดยอดมันนะ นี่ อืม อืม นี่ โอเค ทุกคนนี่ก็ มันก็พอหนึ่งมื้อแล้วนะสำหรับต้มปลา แต่ว่าวันนี้นะคะ พี่เลนอ่ะ อันนี้คือถนนใหญ่นะ พี่เลนอ่ะเขาจะตกปลาได้ไหม ถ้าตกปลาได้นะคะ พี่ก็จะทำ อ่า คลิป พี่ต้มปลาด้วยนะ อืมเดี๋ยวต้องคอยดูก่อนนะอ๋อเดี๋ยวพี่ก็จะเก็บตรงนี้สักพักหนึ่งเนาะ โอเค พี่ปิดกล้องก่อนนะ สวัสดีค่ะทุกคน กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้พี่ด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ บ๊ายบาย